นี้ เตรียมส่งป้าย บ้านเลขที่ ไม้มงคล เชือบ อันนี้สวยครับ โอ้ แม่ นี่ <coughs> ให้ดูใกล้ๆ อื้อหือ นี่ อุ้ยนี่แน่ <laughs> ลุงก็พยายาม จินตนาการให้ อันนี้ลุงแกะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวนะจะรู้เลยเนี่ย เพราะว่าป้ายอันนี้ต้องส่งไป สวีเดน ป้ายอันนี้ส่งไปสวีเดน ลุงก็โชว์ให้ต่างชาติได้รู้ได้เห็นนะ โชว์หน่อย ถ้าคนที่เขาเคยมาเที่ยวนะ อันเนี้ยวัดอรุณใช่ไหม ที่อยู่ริมแม่น้ำ อันนี้มีแม่น้ำมีเงาวัดด้วย นะ ลุงก็ใส่พญานาคไปให้ นะ แกะตามสภาพไม้อะนะ อันนี้ ไปต่างประเทศป้ายอันนี้โอ้โห ป้ายบ้านเลขที่นี้ไปเมืองนอกเลยเนี่ย เสร็จวันนี้เสร็จ อันนี้ ทำ2 วันนะครับ ป้ายอันนี้ทำ2 วัน เมื่อก่อนแรกๆเลยใหม่ๆลุงทำ3 วัน 4 วันกว่าจะเสร็จต่อ1ป้าย ตอนนี้เร็วขึ้นแล้วครับ <laughs> รู้หลักแล้ว อันนี้ทำ <coughs> 2 วันเสร็จแล้ว โดนแสงโดนอะไรก็สวย แกเป็นตัวนูนนะครับ วัดอรุณ เห็นไหม คล้ายๆคล้ายๆมองแล้วก็จะดูคล้ายๆ ตัวหนังสือก็ แกะเข้าไปเลย แกะเข้าไปเนื้อไม้เลย เป็นมิติ ดูก็ดูสวยนะ ดู วัดอรุณอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะถ้า เราก็โชว์สัญลักษณ์ของประเทศไทยของเราไว้บ้าง นะครับป้ายนี้เราไปส่งไปเมืองนอก ลุงก็โชว์ไว้บ้าง สัญลักษณ์ของไทยเรา นะ ใครสนใจ นะครับถ้าสนใจก็ สั่งได้เลย นะลุงกับป้าพร้อมให้บริการ <laughs> ป้า นั่งทำกันอยู่ครับนะ โอ้โหใหญ่นะเนี่ย นี่โอ้โหยาว <laughs> เป็นไงนี่ มือนี่ศอกกว่านี่ ป้ายนี่ไม่ใช่เล็กนะครับ ศอกกว่าเลย มาดูที่นะ ป้ายนี้ใหญ่ครับ ไม้หนา ไม้หนา เดี๋ยวลุงก็ ยิงตัวแขวนให้ตอนนี้ลุงได้ตัวแขวนมาแล้วล่ะ นะเดี๋ยวลุงยิงใส่ตัวแขวนให้2 อัน ใครที่ดูมาแรกๆครับแกะสลักน่าจะแกะสลักได้เป็นนะ ใครอยากจะเปลี่ยนป้ายบ้านเลขที่บ้านนะเปลี่ยนป้ายจากป้ายพลาสติก มาเป็นป้ายไม้ เนี่ย ที่ลุงทำให้ <laughs> ไม่มีคำว่า หลุดหรอก มีแต่ว่าถ้าถอดมาแล้วทุบทิ้งหรือเอามีดฟันนะนะบิ่นพังแน่ อันนี้ เห็นไหมลุงแกะเข้าไปในเนื้อไม้นี่ แกะเข้าไปในเนื้อไม้เลยเป็นตัวเลข แกะไม้นี่เป็นร่อง แหมชอบใจในแม่วัดอรุณของเราเน่วัดไทยไปเมืองนอกเลยเนี่ยนี่นะครับ ลุงเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไป ของ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะชิ้นต่อไป บ้านเลขที่80เอ๊ะหรือไงวะ เดี๋ยวดูลงดูกัน <laughs> เดี๋ยว บ้านเลขที่ต่อไปนะครับ อาจจะเป็นบ้านเลขที่ นี่นะนี่นะนี่นะ อ๋อ 8/80 โอ้บ้านเลขที่นี้ 8/80 <laughs> คนจีนชอบเลยนะบ้านเลขที่ 8/80 นี่ถือว่าเงินไหลเวียนตลอดเลยแต่ตอนนี้เก็บไม่อยู่แล้วมั้งหมุนเงินวิ่งหาเงินตลอดนะ ปวดหัวปวดกระบาลเดี๋ยวลุงแก้ให้เสริมให้อย่างป้ายนี้ลุงก็เสริมให้นะ เดี๋ยวลุงให้ดูนะ ลุงก็เสริมให้ป้ายนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ย อันนี้1007 7กับ1ก็เป็น8ใช่ไหม มันก็หาเงินนะวิ่งคือ คนที่อยู่บ้านหลังเนี้ย หาเงินเก่งครับหาเงินเก่ง นะหมุนเงินแหลกลานเลยแล้วกันนะเงินเข้าหน้าออกหลังเงินเข้าหน้าออกหลังอยู่อย่างนั้นแหละแล้วลุงเสริมใส่ตัวเลขหนึ่งเข้าไปตัวเดี๋ยวไปอุดเงินไว้ก่อน แล้วเอาพ่อพญานาคไปดันไปข้างหลังก่อนนั่นแหละนะ เอาวัดนำหน้าก่อน วัดนำหน้า กุหลาบสวัสดีค่ะพี่สองคนค่ะสวัสดี <laughs> กุหลาบ เนี่ยลุงเอาวัดนำหน้านะ เพราะว่าป้ายอันนี้จะไปต่างประเทศ นะเวลาใครเข้ามาในร้านเป็นร้านอาหารใหญ่นะ เวลาใครเข้ามาในร้านอาหารก็ดูเลขที่ปุ๊บเข้ามาเขาจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของวัดไทยแล้ววัดไทยแล้วมีพญานาคเขาจะรู้ทันทีเลยว่าร้านนี้ร้านของคนไทย นะร้านของคนไทยถ้าคนต่างชาติที่เขาเคยมาเที่ยวประเทศไทยของเราเขาเห็นสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะรู้ว่าอันเนี้ย มันเป็นแลนด์มาร์กเลยเนี่ยสัญลักษณ์แบบวัดอรุณเนี่ยวัดมีเจดีย์หรือวัดไทยนะ ลุงก็ทำเป็นสัญลักษณ์ให้ แล้วก็พญานาค นะไม่มีประเทศไหนที่มีพญานาคครับ มีประเทศไทยนี่แหละ นะประเทศไทยหรือว่าในทวีปเอเชีย ที่ก็มีประเทศไทยนะที่ ศรัทธานับถือพญานาคประเทศไทยกับ สปป.ลาว นะครับนะพม่าก็มีบ้าง ก็เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ 3-4 ประเทศนี่แหละ ที่เราจะมีพญานาควนเวียนอยู่ในวัฒนธรรมของเรา เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ต้องการเปลี่ยนหรือสนใจนะครับนะ บอกลุงทำให้หน่อยโอเคมาเลยจัดมาเลย นะครับหรือว่า ใครสงสัยบ้านเลขที่ตัวเองนะ จะแก้ไขบ้านเลขที่ตัวเองแก้ยังไง มันแก้ไม่ได้หรอกนะไปเปลี่ยนเลขก็ไม่ได้มีแต่เสริม นะเราก็มีแต่เสริม นะ เข้าใจไหม <laughs> เรียบร้อยเนี่ย เห็นป้าไหมป้าเขานั่งแบบหลบๆอยู่นะเนี่ยดูดิเนี่ย ใครเขาก็หาว่าลุงมีเมียเด็ก <laughs> โอ้ย โอ้ยเราก็หนวดเฟิร์มเนาะ ไปไหนไปไหนเขาก็บอกโอ้ย ตาเฒ่านี่มีเมียเด็ก เราก็เฉยๆนะพอรู้อายุป้าเขายังว่าไม่ใช่เขาหาป้าโกงอายุ นะ ไม่ได้โกงอายุหรอกถ้าปฏิบัติธรรมนะอยู่ในสายปฏิบัติ นะครับนะ ก็ลุงกับป้าไม่ได้ไปทำไร่ไถนากับใครก็ไม่ได้ออกแดดไม่ได้ทำงานหนักงานเหนื่อยมันก็เลยเหมือน สังขารมันก็อยู่อย่างนี้แหละ แล้วดูเรา ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ถือศีลภาวนาของเราไป นะ สนใจไหม สร้อยข้อมือเดี๋ยว <laughs> พรุ่งนี้ต้องส่งสร้อยข้อมืออีกเส้นหนึ่ง สร้อยข้อมือ8 มิลนะพรุ่งนี้ส่งอีกเส้นหนึ่ง ในช่วงนี้ฝนตกด้วยนะแล้วเดี๋ยวป้ายอันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ส่งแล้ว นะครับเนี่ยป้ายนี้พรุ่งนี้ก็ส่งแล้วนะ อ้าวใคร สนใจนะนอนคิดตัดสินใจดูแล้วถ้าใครอยากจะทำ ลุงสอนตั้งแต่แรกเริ่มแรกเลยนะลุงทำไปด้วยลุงก็สอนไปด้วยแนะนำไปด้วยตั้งแต่เครื่องมืออุปกรณ์ นะครับ ไม้ที่ในบ้านเราเนี่ยพวกเศษไม้เนี่ยไม่ต้องทิ้งครับ อย่าไปทิ้งเอามานั่งแกะเล่นเลยนี่สิ่วตัวเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยสิ่วเป็นแบนอย่างเงี้ย เนี่ย นั่งแกะไปครับแกะเล่นๆไป เดี๋ยวก็เป็นตัว นี่ ลุงก็นั่งแกะไปเนี่ยตอนนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งมันมีอุปกรณ์ช่วย คือไอ้มอเตอร์เขาเรียกว่าสว่านไฟฟ้า นะแล้วมันก็มีดอกสว่านที่สำหรับแกะไม้อะแกะสลักไม้เราก็ไปสั่งซื้อในเพจนะเยอะแยะหมดที่เขาโฆษณาขายอะถ้าใครอยากจะ ลองใช้ดูนะทุ่นแรงดูแล้วก็ สีเนี่ยลุงก็ใช้สีน้ำนะใช้สีน้ำที่มันล้างออกที่ตอนที่ทาภูกันเนี่ย ตอนที่มันทาภูกันเนี่ยมันล้างออกแต่พอทาเนื้อไม้ไปแล้วนะมันล้างไม่ออกแล้วนะ เนี่ยพอมันทาไม้เข้าไปแล้วเนี่ยทั้งสีทองสีโอ๊กเนี่ยพอมันทาเนื้อไม้มันแห้งปุ๊บมันล้างไม่ออกแต่ที่ภูกันมันล้างออก นะเนี่ยล้างออกภูกันเราไม่เสีย เราอย่าไปใช้สีที่ต้องผสมทินเนอร์นะเพราะใช้สีที่ผสมทินเนอร์เนี่ย หนึ่งมันเหม็นด้วยเวียนหัวแล้วพู่กันเสียด้วยเพราะถ้าไม่มีทินเนอร์หรือน้ำมันสนผสมเนี่ยล้างมันเปิดปะไปหมดอ่ะ ตอนนี้มันมีสีน้ำอย่างที่ลุงใช้เนี่ยสีน้ำซื้อยกกระป๋องมาเลย นะมันมีหลายเกรดหลายยี่ห้อเนี่ยไอ้พวกสีเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายยี่ห้อเราก็เลือกดู เนี่ยนี่ลุงก็ซื้อมาผิดเนี่ย มันกลายเป็นยูริเทน <laughs> เป็นยูริเทน มันต้องใช้ผสมกับ ทินเนอร์หรือน้ำมันสน เนี่ยมันเขาเรียก 3 in 1 นะ สำหรับงานไม้ยูรีเทนสี ลุงไม่กล้าใช้เลยเพราะว่าเราไม่มีน้ำมันสน เพราะว่ามันจะเงามันเคลือบเงาด้วย เดี๋ยวจะลองใช้ดูก็ได้เนาะ เสียเปล่าก็ไม่รู้ไม่น่าเสียถ้าเสียก็ทำใหม่ <laughs> เอาครับโชคดีครับขอบคุณมากครับนะที่มาฟังมาดูกันสนใจเรื่องป้ายไม้มงคลนะครับนะถ้าใครสนใจ นะครับเนี่ยหรือจะทำเองก็ได้นะทำเองก็ได้เนี่ยไม้ใหญ่นะเนี่ย ทำเองก็ได้ นะบ้านเลขที่ของเรานั่นแหละเราทำป้ายบ้านเลขที่ของเราก่อนอันนี้ลุงใช้ไม้สักทองทำเอา นะ โอเค นะครับ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็ เบอร์โทรศัพท์นะดูดวงส่วนตัวก็เบอร์โทรศัพท์ 0962824369 หรือใครจะสั่งทำ อยากได้ป้ายอย่างเงี้ย ลุงอยากได้โทรมาครับ 0962824369 นะครับ โทรมาได้เลยครับนะถ้าลุงว่างลุงก็รับโทรศัพท์ถ้าลุงยังไม่ว่างก็ไม่ได้รับหรือจะเพิ่มเพื่อนในไลน์ทักมาก็ได้ นะครับอ้าวใครเจ้าของบ้านเลขที่นี้ เตรียมครับพรุ่งนี้ส่งให้แล้วมีวัด ให้ด้วย1วัดแล้วก็มีพ่อปู่พญานาค เฮงครับร้านอาหารร้านนี้เฮงแน่นอนโชคดีครับ